สมัยก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าเรา เจ้าเนาะ เจ้ามอญของเราเนี่ย ก็อยู่เมืองหงสาวดี อยู่ในเมืองหงสาวดี แล้วก็จะบวชพระใหม่ เราพูดไปอย่างนี้เนาะ ไปประเทศอินเดีย แล้วก็พระก็เกิดที่โน่นใช่ไหม ก็บวช เขาก็เชื่อบวชเนี่ย บวชกลยาหน่อย ภาษามอญนะเนาะ บวชกลยาหน่อย แล้วก็ไป 48 องค์ ไปบวชที่โน่น ไปบวชที่โน่น แล้วก็ต้นกาบเรือสองลำเนี่ย หายไปลำหนึ่ง หายไปลำหนึ่งก็เลย มันก็ช้าไปลำเนี่ย ก็โดนลมพัดพายุเกิดในกลางทะเล แล้วก็กลับมาไม่รอด ช้าไป 2 วัน ช้าไป 2 วัน แล้วก็เจ้ามอญเรา สมอยโทแมเวต้อย พูดอย่างนี้ภาษามอญนะ เจ้าโทแมเวดอย โทแมเวดอยนะ ก็เลยเขาก็เลยตั้งเรือขึ้นมา ก็ใส่ผลไม้ข้าวขนมอะไรเนี่ย เขาก็ไปว่ายในทะเล เขาก็ปล่อยลงไปเลย ปล่อยลงไปก็นานไปอีก 2 วันก็เลย คนที่ไปบวชที่ประเทศอินเดียเนี่ยก็เลยปลอดภัยกลับมาหมดครับ แรม 2 ค่ำกลับมา ช้าไป 2 วัน ก็นี่แหละเราก็เลยเคยอ่านหนังสือภาษามอญมาด้วย แปลภาษาไทยก็ขออภัยด้วยเนาะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แหละเรา อันนี้แหละเขาก็เลยกลับมาปลอดภัย ก็เลยกลับมาเมืองหงสาวดี ก็ปลอดภัยหมดเลย ก็เลยนี่แหละเราก็เลยทำตามเขา
แล้วที่นี่ทำมากี่ปีแล้วคะประเพณีนี้
โอ้ย ที่วัดฉางเกลือเนี่ยก็ผมอยู่นี่ 32 ปีแล้วนะครับ เราทำมาประมาณ 20 ปีกว่าๆ ก็เด็กๆ สมัยนี้มันก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ทำมันไม่รู้ หายไปจริงๆ นี่แหละเราก็เลยทำอยู่ทุกปีทุกปี ที่ผ่านมา 2 ปีโควิด ติดโควิดก็เลยเราก็เลยจัดไม่ได้ ปีนี้มันน่าจะคนเยอะหน่อยมองๆ เนี่ย ก็เลยสนุก พี่น้องชาวไทยเราก็มากันบ่อยๆ อยู่แล้ว ไอ้เรื่องวัฒนธรรมนี่ก็ครับ น้ำมันพืชนี่ก็มันจริงๆ อ่ะ เราก็ตักบาตรที่ประเทศลาวเนี่ย มันเป็นน้ำผึ้ง สมัยก่อนเนี่ยน้ำผึ้งมันถูกหาง่าย ก็เลยทีหลังเนี่ย ก็เจ้าวัดเนี่ยเขาก็เลยประกาศออกมา เจ้าวัดสูงๆ ระดับสูงๆ เนี่ย แทนน้ำมันพืชเนี่ยก็น้ำมัน แทนน้ำผึ้งเนี่ยก็น้ำมันพืชก็ได้ เขาว่า ไอ้พวกน้ำตาลได้ ของหวานๆ เฮ้ย เขาพูดอย่างนี้นะ น้ำมันพืชก็ได้ ก็เลยเราก็เลยจัดมาน้ำมันพืชเลย แทนน้ำผึ้ง น้ำผึ้งหายากตอนนี้มันแพงมากครับ ค่าน้ำมันพืชเนี่ยก็หลายๆ คนทำบุญกันได้ แล้วก็เราก็เลยผสมไป เราเพิ่มมาก็ไอ้พวกกาแฟอะไรๆ เนี่ย พระจะได้ทานอยู่ พระทานอยู่โดยตรง ก็เลยเราก็เลยช่วย ผสมใบกาแฟมาม่าพระทานได้อะไรเนี่ยก็เลยเราก็เลยน้ำอะไรเนี่ยเราก็เลย ทำไปอย่างนั้นเลยประกาศอย่างนั้นเลย ก็เราก็มันก็ เรารักษาไว้ ประเพณีวัฒนธรรมเรามันก็ไม่หายไปจากแผ่นดิน เราก็ อยู่ที่ไหนก็อยู่เมืองไทยก็ ชาวพุทธเหมือนกัน นี่แหละเราไม่เลือกพื้นที่ มันก็วัดเรามันก็บ้านเมืองเราก็เลยเราก็เลยจัด ต่อไปทุกปีครับ อ๋อตอนแต่เช้าก็เราก็เตรียมงานอย่างเดียว ครับเช้ามืดก็เราก็มาถวายอาหารบนเรือเนี่ยมีผลไม้ดูได้ข้างบนเนี่ยนะ มีขนมมีข้าวอะไรก็ตอนเช้าตอนเราเริ่มตอนแต่5 โมงเช้า ถึงกับพระทานเพลเนี่ยถวายได้อยู่พอล้างเพลไปแล้วก็เราก็ไม่ถวายแล้วเรายกเลิกครับ บางคนก็มาติดไปแบ่ง20มั่งอะไรมั่งไม่ได้เอาผลไม้มันก็เหมือนกันหมดนี่แหละอยู่กับใจเราทำบุญได้หมดครับ นี่แหละเรารักษาไว้ ถ้าไม่รักษาก็ไม่ได้เด็กๆสมัยนี้มันก็ไม่รู้แหละลูกหลานเรา มันจะได้จำครับ